สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan ค่ะเบิ่งเอ้ยพามานั่งอันตากแดดจักหน่อยก่อนแดดมันออกพอดีค่ะ อากาศก็เย็นเด้อค่ะ เย็นแต่ว่าลมบ่ค่อยมีปานเลยมันก็เลยอันเป็นอากาศดี มานั่งเอ้ยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเอ้ยก็ไปย่างเข้ามาเมื่อกี้นี่ค่ะ ไปย่างเข้ามาตอนไปย่างมันเป็นอากาศเย็นเย็นหนาว ไปย่างกับแฟนเอ้ยดอกแล้วพากันอันแวะไปซื้อของอยู่อันร้านอันเบเกอรี่ไปซื้อขนมพันเอาไปกินกับแฟนพันอ่ะอ่ะพันเอาไปกินกับหมู่พันมื้ออื่นแฟนเอ้ยหั่นไปซื้อขนมอันพันเอิ้นอยู่พี่อัปเปอร์ตาร์ตอัปเปอร์ตาร์ตนี่มันสิมีพวกแอปเปิลพวกอันพันสิอันพันสิเอามาเฮ็ดเป็นเค้กซี้ค่ะเพิ่นน่ะเอาไปอันกินอยู่เรือกับหมู่เพิ่นก็เลยแวะไปซื้อก็เป็นอากาศเย็นอยู่แล้วค่ะตอนเอื้อยเอ้ยออกไปก็เย็นก็เห็นเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่หิมะน่ะตกทางเรือนให้เอื้อยนี่เพิ่นเห็นเพิ่นบอกข่าวดอกค่ะเพิ่นก็เลยจักเพิ่นน่ะหลงรึบ่หลงแต่ว่าเอื้อยก็เล่าให้ฟังก็เลยพากันย่างไปก็จักประมาณสี่สิบห้านาทีอันสี่สิบห้านาทีไปกลับก็ก็บ่ได้ไปไกลดอกค่ะไปอันทางซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าเอื้อยว่าไปซื้อขนมซี้นะแล้วจากหั้นก็เพิ่นเลยย่างกลับมาค่ะอ้อมมาหน่อยหนึ่งมันเย็นหลายก็เลยอันพากันมาเรือนก็เลยมาต้มกาแฟกินค่ะแล้วก็เพิ่นก็เลยเอ้ยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ไปเอ้ยก็เลยอันเห็นเห็นแดดมันออกหน่อยหนึ่งนี่ค่ะเอ้ยก็เลยออกมานั่งอยู่หน่อยหนึ่งก็ลมมันบ่ค่อยมีปานเลยเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นเป็นอากาศนิ่งๆแด่ซินี่ก็แฟนเอ้ยเพิ่นก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้อยู่ทางเหนือพู้นค่ะแล้วก็เอ็ดแต่อีกโอ้มาฮอดเรือนก็พอดีอันเอ้ยฮักค่ะอันคนที่เพิ่นอยู่อันเก้อๆเรือนเอ้ยนี่เพิ่นเลยเอาของมาส่งเพิ่นเลยเอาอันตัดว่านหางจระจระเข้มาให้สองก้านบักใหญ่ค่ะแล้วก็เอามาให้ปลูกอีกสองต้นเพิ่นว่าเอาไปเสียบไว้แล้วเพิ่นก็มันก็มันก็ขึ้นง่ายก็บ่ติดอกค่ะมันขึ้นง่ายแต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็ต้องเอาไว้นำเหนือเรือนบ่นำเหนือเรือนก็เอาไว้ที่ว่าบ่ได้อยู่ข้างนอกซี้ค่ะเอ้ยก็น่ะใช้เพิ่นอยู่สองก้านนี่เอ้ยน่ะเอามาทาหน้าเอ้ยอันว่านหางจระเข้นี่ เพิ่นปลูกอยู่เรือนเพิ่นแล้วมันกอใหญ่ค่ะเพิ่นก็ต้องตัดออก เพิ่นก็ใช้ดอกเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ใช้ประจำอันใช้ทานาทาแต่เพิ่นเพิ่นก็ค่ะเจอดีค่ะแล้วก็ยังบ่พออีกค่ะยังไปเอ็ดอันขนมขนมจีนข้าวปุ้นมาเฮอลวกข้าวปุ้นมาเฮอเอ็ดน้ำข้าวปุ้นมาเฮอหม้อหนึ่งค่ะเสิร์ฟปลานิลเพิ่นบอกน้ำปลานิลข้าวปุ้นเอ้ยก็ยังบ่ได้กินซ้ำคำเอ้ยกินเอ้ยน่ะถ่ายลงกับเพิ่นอยู่ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะก็เลยบอกเพิ่นอ้าขอบคุณเยอะๆว่าถ้ามาหาก่อนนี้ก็บ่พอเพราะหยังบ่เข้าเรือนก็เว้าซุนี้บ่เนาะเพิ่นว่าเออพี่ก็ว่ายังไม่มาพอดีพี่นึกยังไงไม่รู้พี่ก็เลยมาเพิ่นว่าเพิ่นก็น่ารักค่ะขอบคุณเยอะๆค่ะอันนี้เอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังเนาะค่ะต่างได้อันนั่งคุยกันอยู่ข้างนอกหน่อยหนึ่งหันแดดก็มิดแล้วแดดลิบแล้วเอ้ยก็น่ะเข้าเรือนแล้วเพราะอากาศก็มันเย็นอยู่ค่ะมันเย็นอยู่มะจักหน่อยมันน่ะเป็นไข้เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า